เอาละครับมาดูทางหนืดๆกันครับ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับโอ้ โอ้แรงเหลือเกินครับ ยอดสุดยอดแรงมาก คันแรกผ่านไปครับ คันต่อไปว่ายังไง มาแล้ว หน้างานโหดๆทางเนิดๆครับ ของทีมงานสายมันลั่นพุทไธสง วิ่งงานที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้สบายครับ มันต้องมีละ
ก็ข้ามกันดักไปทางไหนเข้าใจกัน
มันต้องมีคันคันที่จะที่จะติดโลมให้เราดู <laughs> รถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์เสียมาร์ค โลกถนนหนทางครับ สายลั่นมาแล้วครับสายลั่น บอกเลยคันนี้ ลั่นจริงครับ ลั่นแล้วครับลั่นแล้วครับ
ต้องให้ผู้บอกเลยนี่ แล้วน้ำกลนกันไปสั่ง
<laughs> ไหนหน้า ไหนหน้ามายมเริ่มเริ่มเสียอารมณ์แล้วครับ
ตั้งดีๆก็อย่างนั้น
<laughs>
มันก็มีหลุมเนี่ยข่อยเลี้ยนไปเลยล่ะ ว่าข่อยเลี้ยนเขาไปกินง่ายไหมหรอเนี่ย
เสียมายมบอกทำไมหกล้อนี่ไม่ ไม่หลบเลย <laughs> รู้ว่าหลบยังไปบ่ <laughs> นี่ครับรั้วใหม่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขาพุทไธสง กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยครับอยู่ตรงนี้เองครับ
หาหากินกับที่ดินเลยครับ
เอามาอีกแล้วครับ มันต้องมีนะครับคันมันจะรอดทุกคันมันเป็นไปไม่ได้ครับ โอ้ยุบแล้วครับยุบแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ เสียมายมบอกเบี่ยงออกซ้ายไป เบี่ยงซ้ายไปแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> ไม่เชื่อ <laughs> เอามัน มันรวมไหนเห็นไหมเห็นไหมมันรวม <laughs> เอา เรียบร้อย เรียบร้อย เนี่ยมาก็ข่าวนี้แล้ว เรียบร้อยครับ เอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อย ยกตายก <laughs> ป๋าบอกกูไม่น่าเชื่อมึงเลย ไปแล้วครับ อ๋อสาเหตุที่เขาไม่มามันหลุม
บ่งมดอกมันเป็นหลุม
เอามาแล้วครับมาแล้ว บอกให้พอบอกให้พอไม่พอ <laughs> อ้าวไม่เทสักงั้นครับ โอ้ยเททำทางไม่ทำเลยไปแล้ว <laughs> ลูกพี่ทำไม สังกัดลูกพี่ทำไมพูดยากจัง <laughs> มาดูล็อกกี้หน้าเงาคันนี้ครับ ดูสิจะเชื่อฟังเสียมยมไหม <laughs> สั่งได้ยังนี่สั่งได้ยัง <laughs> อ้าวนี่ครับบอกง่ายครับ อ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ติดแล้วครับ ฮีโน่สีเหลือง ติดแล้วเทเลยครับ ติดแล้วเทเลย อย่างที่บอกครับ มันจะรอดทุกคันนี่มันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยรอดทุกคันนี่จะเป็นไปได้ยังไงทางแบบนี้ โอ้ สุดยอด อ่าคันนี้บอกง่ายครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว เทนี่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเสียบไว้ทำไมทำไมไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์
นี่ ใครใครบอกยากครับเนี่ย
<laughs> ยิงเลย <laughs>
ทางกระจกเลย
เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ลื่นลื่น รถเปล่า ท่อดังเหลือเกินครับรถไถ รถเกต ข้างหลังนี่เป็นรถไถข้างหน้านี่เป็นรถเกต คันต่อไปครับ เจ๊แป้งเจ๊แป้ง เจ๊แป้งสั่งลุย คันนี้นี่กินยากครับ ทางโหดทางเหนืดขนาดไหน เอาไม่ลงแน่นอน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เจอลื่นครับไม่ติดครับแต่ลื่นเนื่องจากว่า คันเหลืองครับมาเทไว้ตรงนี้ โอ้โห มาแล้วเสี่ยมาร์กบอก ไม่ต้องเท เดี๋ยวจะช่วยดันตูนให้ มันละสิครับงานนี้ครับ โอ้ นี่ถ้าไม่ลื่นนี่เอาไม่อยู่ครับ บังเอิญลื่นเฉยๆ ไปแล้ว โอ้นี่มาอย่างแรงเลยครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โหแบบนี้เขาเรียกแรงทะลุมิติไปเลยครับ สุดยอดมาก เมกาสีชมพู ดูสิรอบนี้จะแน่สักแค่ไหนครับ มาแล้ว โอ้โหทางแบบนี้เกมไปสองแล้วครับ เอาเอาเอา โอ้ <laughs> โอ้ ไม่รอดครับ ฝุ่นกระจุยกระจายออกจากหม้อน้ำครับโอ้โห เหนียวเหนียวเหนียว เสียตูดอีกแล้วงานนี้ เกมเป็นคันที่สามครับ เสียมยมมาอย่างไงครับ ยัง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 ไม่ยอม รถไถเข้าประจำตำแหน่ง งานนี้ไม่ต้องดันดินแล้วครับ ดันตูดอย่างเดียว โอ้ ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดครับ ยังครับยังครับ ยังไม่พ้นขีดอันตราย โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก ข้างหน้าข้างหน้าว่าไงข้างหน้า ข้างหน้านี่เหมือนจะ ปลอดภัยครับ รถไถทำทางอีกแล้ว ตรงนี้มันดินโคลนครับ ฮีโน่สีเหลืองบรรทุกโคลนมาด้วยแล้วก็มาติดลมอยู่จุดนี้ ก็เลยเหมือนกับเป็นการวางยาคันอื่นๆครับ วางยาเพื่อนร่วมงานครับ มันสิครับงานนี้ครับ เอาเด็กก้าสีเขียวครับ มาแล้ว ถ้าผ่านถ้าผ่านผ่านไหม โอ้โอ้โอ้อยู่ไว้อยู่ไว้ <laughs> ไม่อยู่ครับ โอ้ เอาไม่อยู่ ไปแล้ว เอาไม่อยู่ครับ ดูดูล็อกกี้คันนี้ ดูล็อกกี้คันนี้ครับ ท่อดังลั่นครับ รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอด เรียบร้อย <laughs> เกมแล้วครับ เกมจนได้โดนวางยาครับ โดนวางยา ถ้าไม่ลื่นนี่เอาไม่อยู่ครับ คันเหลืองวางยานี่ล่อไปสามคันหลังแล้ว สรุปตรงนี้ครับสี่คันแล้วครับ ถ้าจะรอรถไถนี่มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ เสียมาร์ค มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ครับ โอ้ดังลั่นเลยครับ ท่อไอเสียจากอาร์มท่อไอเสียครับ ของเขาดีจริงๆครับ ป๋าบอกรอรถไถนี่คงไม่ขึ้นหรอกมัวแต่คุยโทรศัพท์ ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน อ้าวมาแล้วครับ ได้เวลาของเขาแล้ว ป๋าลงลงลง วางเลยวาง โอ้สุดยอด ไม่รู้ว่าท่อรถไถกับท่อหกล้อนี่ของใครลั่นกว่ากัน อ้าวหกล้อตอนนี้ไปเทฝั่งนู้นกันหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็พักกันก่อนครับ เดี๋ยวให้เสี่ยม้าเขาเคลียร์ทางก่อนเดี๋ยวผม ขยับเจ้าพารวยออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ